ยังแบบสวีทเหมือนคนเพิ่งคบกันใหม่ๆตลอดอ่ะ
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
เป็นเพื่อนด้วย
แต่เพื่อนมากๆก็จะไม่เกรงใจกัน เราก็ชวนเขาไปที่บ้านก็เดินเข้าไปในครัวบ้านเรา
ค่ะ ไปทำกับข้าวเหรอ
ไปทำกับข้าวเหมือนเป็นภัตตาคารนะเธอพอเอกลับเขาบอกอ๋อมที่หลังบอกให้ทำเมนูนั้นหน่อยดิ
ทำข้าวครับ
แสดงว่าเราถูกใจละ
แสดงว่าอร่อย
กลายเป็นคู่รักใบ้หวยไปได้ไง
น้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองแมลงชนิดหนึ่งคล้ายๆมอดแม่ใส่เลขลงไปในนั้นให้น้องคุยมาเพราะว่าหวยจะออกแล้วอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบว่างั้นก็ลองใส่ดู
อ๋อนั่น
แล้วมันคุยได้จริงๆเหรอ
อันน้องก็คุยขึ้นมา
โอ๊ย ขอต้อนรับคุณอ๋อมสกาวใจกับคุณเออาทิตย์สู่แฉ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่อ๋อมพี่เอสวัสดี
ับสวัสดีคร
ะ
นึกว่าจะไม่มาออกรายการแล้วนึกว่าจะมา
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โ
อยู่แต่การเมืองอย่างเดียวแล้ว
โอ้ยออกสิ
ห
อ่า
คะต้องมาค่ะ
ทุกวันนี้คุณมีตำแหน่งนี่
เอามีค่ะ
ตำแหน่งของคุณคือ
คือ
ตำแหน่งอะไร
เป็นที่ปรึกษา รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬ
ข้ากีฬา
อ่
า
หน้าที่จริงๆคุณทำอะไรบ้าง
า
ก็แบบปรึกษาแล้วก็มีแบบว่า รัฐมนตรีมอบหมายอะไรเราแบบว่าพอจะช่วยได้เราก็จะเข้าไปค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตำแหน่งทางข้าราชการ
ใช่ อันนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้ข้าราชการใช่ไม่ใช่ข้าราชการ
เป็นตำแหน่งไม่ใช่ข้าราชการ เป็น ตำแหน่งที่ปรึกษาเฉยๆ
ที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาเฉย
เป็นยังไงบ้างทำงานการเมืองกับวงการบันเทิงที่เราอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
ๆก็คนละแนวเลยฉีกแนวไปเลยคือ
ค่ะ
วงการบันเทิงก็จะเป็นอะไรที่เราแบบว่าแสดงเป็นคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่การเมืองคือเราต้องแบบว่า อ่านข่าว หาความรู้รอบตัวเยอะแยะ
อ่าค่ะ
มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อีกแนวหนึ่งอะค่ะ
ชอบไหม
ติดใจไหมติดใจไหม
ชอบนะ ก็ชอบนะ
ครั้งหน้าลงอีกไหม
ฮะ
<laughs> ก็พูดไม่ได้ว่ายังไงเอาเป็นว่าทำวันนี้ให้มันดีก่อน
อืม
แต่ก็สนุกกับการเมืองด้วย
ก็สนุกค่ะสนุก
เป็นส่วนนึงก็คือขาข้างหนึ่งก็ส่วนหนึ่งแต่เห็นบอกเริ่มกลับมาทำงานวงการบันเทิงแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ละครเหรอคะแม่
มีละครอยู่ช่องวันค่ะ
อื
ค่ะแล้วก็มีพิธีกรอยู่ช่องวันเหมือนกันใช
ม ค่ะ
อืม่
อืม
ก็มาเป็นวงการบันเทิงแล้ว
ก็วงการบันเทิง
ช่วงที่ภรรยาไปเล่นการเมืองเป็นไงบ้างฮะ
ก็ผมก็ไปช่วยหาเสียงบ้างบางวันไปช่วยเดินเป็นลูกน้องเขาคอยแจ
ค่ะ
อืม
ก
ใบปลิวตอน
สบายเบล
ปลิวครับ
นั้น
ใช่
สนับสนุนไหมตอนนั้น
สนับสนุนครับเพราะเขาชอบครับเขาชอบเขาชอบ
อ๋อเขาชอบ
ก่อนที่เขาจะคิดมาลงการเมืองปรึกษาพี่เอไหม
ปรึกษานะ
ก็ปรึกษาครับปรึกษาครับเขาก็ปรึกษาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดจะไปแล้วก็อ่ะลุยให้เต็มที่เลย
ปรึกษา แต่เขาพูดอย่างนี้จริง
อ่า
เออ
เอาให้สุด
support
support
ใช่
เลย
ไปให้สุดเลย
เนาะ
ถ้าเกิดแบบว่าสนใจทางไหนเขามีหน้าที่แบบว่าคอยสนับสนุน support เต็มที่ให้กำลังใจ
ฮะ
อืม
อะไรอย่างนี้
แล้วก็มันก็ได้ประสบการณ์มาเนาะ
ก็ได้ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมากอะค่ะก็ถือว่าคุ้มมากนะคะแล้วก็คิดว่าเลือกไม่ผิด
อืม
เออเลิกไปผิด
เลือกไม่ผิด
ยังไงก็แล้วแต่ก็
ไม่ได้เสียใจเอาง่ายๆคือเราลงการเมืองที่ผ่านมาเราสอบตกเราก็ต้องยอมรับในตรงนี้แต่ถ้า
กับผลนะพี่น้อง
ใช่กับผลคือมันแพ้ก็ไม่เป็นไรเราก็ยอมรับแค่นั้นเองค่ะ
อืม อืม
เนาะก็ถือว่าเป็นความสุขอีกแบบนึงที่เราได้เจอกันมาแต่วันนี้อยากจะคุยกับคุณก็คือความรัก
อืม
ปีนี้
รักมากรักกันที่สุด
ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออ 20กว่าแล้วครับ
โอ้โห
20 กว่า
แต่สวีทกันตลอดเวลา
โอ
คุณรู้ได้ไงคุณดา
้
เห็นตลอดบางวันสมัยก่อนก็คือใส่ชุดเสื้อผ้าทำพิธีกรด้วยกันวัน
ด้า
เออ
ไหนแต่งตัวสวยๆแล้ววันนี้รู้สึกว่าอุ๊ยวันนี้แม่เซ็กซี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปอวดผัวก่อนอย่างเงี้
เออ
เออ
ย
จริงเหรอ
เขาน่ารักอย่างเงี้ยทั้งที่
ต้องไปอวดผัว
มันจะเป็นความสุขอยู่อย่างนั้นเนาะตัวเองเนาะ
แต่งงานกันมาหลายๆปีอะ
ใช่20 กว่าปีแล้วอ่ะ 20
โอ้
มันเป็นอะไรที่แบบเราไปทำให้รู้ว่าเฮ้ย
กว่าปีแล้ว
หนึ่งเป็นเพื่อนด้วย
เป็นเพื่อนกัน
สองให้เป็นรู้สึกว่าเวลาเป็นผัวเมียอย่าทำให้เป็นผัวเมียต้องรู้สึกเป็นแฟนกันตลอดเวลา
ใช่ก็มีทั้งเพื่อนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเอางี้ดี
อืม
ค่ะ
กว่าใช่แต่เพื่อนมากๆก็จะไม่เกรงใจกัน
อืม
เออ
นึกออกไหมถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนกันมากๆอ่ะความเกรงใจมันจะไม่มีเราก็ต้องเป็นเพื่อนแล้วก็กึ่งแฟนกึ่งให้เขาเกรงใจเราเราก็ต้องเกรงใจเขาอะไรแบบนี้
อืม ก็คนละครึ่งทาง
แต่ว่า หลายๆคู่อ่ะพอแต่งงานกันมาหลายๆปีความสวีทมันจะหายแต่ทำไมคู่เนี้ยมีอะไรทำไมถึงยังแบบสวีทเหมือนคนเพิ่งคบกันใหม่ๆตลอดอ่ะ
ครึ่งทาง อืม อืม
เทคนิค
เออเทคนิคเนี่ยบอก
เหรอ
แพรวพราว
เออ
จะได้บอกคนอื่นไว้หน่อยเออ
แม่แชร์หน่อยเพราะว่าคู่แต่งงานหลายๆคนนะ
ตั้งแต่เอาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
โอ้
อุ้ย
ตอนนี้ก็48แล้วอะ
แล้วตอนตัวเองเป็นแฟนกันตอนคบกันใหม่ๆอ่ะ
ก็ 20 ปลาย
20 กว่าปีอะก็ไป20
20
25
25 26 อะไรเงี้ย
อะไรประมาณนั้น
ก็ยัง
หรอ
อะประมาณนั้นประมาณรุ่นนั้น25
วัยรุ่นนะ
คือบางคู่เขาจะกลายเป็นเหมือนเพื่อนกันไปละ
26 ใช
เออ
เออ่แต่แม่ยังมีความแบบสวีทเหมือนเป็นแฟน
แต่ไม่ อาวีด
ๆใช่ครับ
กันอะไรอย่างเงี้ย
ผม น่าจะเป็นเริ่มเป็นแฟนกันตอนที่เพราะผมจำได้นะตอนที่คุณมดดำเพิ่งกลับมาเมืองไทย
ไปรายการคุณด้วย
อ่า
อ่า
ไปรายการใช
ใช
อ่าใช่
อ่
่
่
า
อ่า
ใช
จริง
อ่า
่
ไปรายการคุณที่บ้านตุกแต่แถวรามคำแหงใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่
ณตอนนั้น
ใช่
ใช่
คือเริ่มเป็นแฟนกันเริ่มจากทำงานด้วยกันเหรอตัวเอง
เริ่มมาทำรายการด้วยกันทำ
รายการของทรูเนาะเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่เรา
ไหนไหม
เปิดบริษัททำด้วยกันค่ะ
ใช่หนูก็ยังไปออกรายการแม่เลย
ใช่แล้ว
ได้
นี่
เออ
คุณก็ไปออกค่ะไปออก
ก็ไป
ไป
มาเหมือน
กันหมด
ทุก
หมดแล้ว
กัน
ค่ะ
คนไปหมดแหละตอนนั้นต้องไปที่บ้านตัวเองถูกต้องไหม
จ้ะ
ใช
ใช
ล่ะไป่ราย
ใช่ครับ
่
การทรูตอนนั้นคือความรักมันเริ่มจากทำงานด้วยกันก่อนตัวเองมีหน้าที่
เป็นเพื่อนกันก่อน
เป็นเพื่อนจากที่ไหน
เป็นเพื่อนที่เรียนที่ธรรมศ
เป็นเพื่อนที่เรียนตอน
อ๋
าสตร์
เรียน
เรียนปริญญาโทใช่
อ
เรียนปริญญาโท
ไหมคะ
เรียนปริญญาโ
ด้วยกัน
อ๋
ทเรียนปริญญาโ
เรียนห้องเดียวกัน
อ
ทเรียนห้องเดียวกัน
ครับ
ปิ๊งกันเลยไหมตอนนั้นก็คือแบบเริ่มชอบกันเลยไหมคะ
ชอบเขาต้องรักเราแหละว่างั้น
ฮะ
คือเจอแล้วก็ปิ๊งเลยตอนนั้น
เขาต้องชอบเราเพราะเราก็คิดว่าเราหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สวยฉ่ำมาตอนนั้นน่ะ
อ่ะสวยอ๋อ
เราก็ต้อง
เออ
สกาวใจเธอเป็นคนสวยตั้งแต่เด็ก
ใช่
เราก็เป็นนักแสดงเขาก็ต้องรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าอย่างนั้นแต่เขาก็ทำเป็นเย่อหยิ่ง
อ่า
ๆยังไงยะ
เออเออ
เย่อ
อ่ะเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์หล่อคนหนึ่ง
เออ
เขาก็เย่อหยิ่งเขาก็ดาราหรออะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้
เออ
เออ
สนใจอะไรเท่าไหร่นักหรอกสวยนักหรออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็ทำแบบรู้สึกเห็นเขาครั้งแรกรู้สึกชอบเขาเลยไหมฮะ
รักแหละบอกไปเลย
รู้สึก รู้สึกว่าครั้งแรกที่เห็นคือแบบเฮ้ยคือไม่เคยเจอตัวจริง
ค่ะ
อยู่ทำเบื้องหลังมานานมากแต่ไม่เคยเจอตัวจริงเจอครั้งแรกก็
ค่ะ
เจอครั้งแรกเพราะเขามาสัมภาษณ์สาย มาสัมภาษณ์สอบสัมภาษณ์สาย
อ๋อ
อืม
แล้วเรารู้สึกเราหงุดหงิดมากว่าทำไมคนนี้มาสายแต่พอเขามาปุ๊บเราตะลึง
เออ
แต่ลืมว่า
เฮ้ย
หายโกรธเลย
ว่า
เฮ้ยทำไมสวยผมก็จำได้เลยว่าเขาใส่ชุดขาวมา
โอ้ยนี่ไง
เออ
ใส่ชุดสีขาวมา
เห็นไหม เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่า เออว่ะสวยจริงว่ะ
อืม
เออ
หายโกรธเลย
หายโกรธเลยรอได้
หายโกรธ
แต่เอาจริง
รอได้
นางเป็นคนสวยตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่
ไม่ขนาดนั้นหรอกก็พอดูได้พอดูได้
จริงจริงๆตัวเองเป็นคนสวยแล้วแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยมันสวยอะเป็นนางร้ายหน้าสวยตั้งแต่เด็กๆอะ
อืม
มี character มากกว่าเอาง่ายๆ character เป็นแบบนี้
เออแล้ว character ของ
ชัดเจน
character ชัดเจน
นางเป็นแบบ friendly กับมนุษย์ทุกคนอะไร
ใช
ใช่
เงี้ย
่อืม
ครับ
ใช่ friendly คุยกับ
คุยกับทุกคน
อืม
ทุกคนใช่
พอวันที่ต้องสัมภาษณ์เขาเขามาสายแต่ว่าเราตะลึงในความสวยเขาหลังจากนั้นจีบเลยไหม
อืม อืม ยังอุ้ยเขาไม่จีบเขาก็จะแบบว่าเหมือนอารมณ์ประมาณ
ยังครับ
หยอกอะหยอก
หลอกยังไงยะ
เว้ยดาราเหรอ
แซวแซว
แซวแซว
แซว
หยอดหยอด
คุยเล่นอะไรเงี้ยครับ
แซวหยอดแซว
แหละ
แซวคุยเล่นอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ทำยังไงอะครับไม่รู้คุยยังไง
หยอด อืม
อืม
ไม่เห็นจะสวยเลยอะไรอย่างเงี้
ก็คุย
แต่
ย
แล้วเราพออยู่ในห้องเดียวกันทำไงตอนนั้นเรียนด้วยกัน
ในใจชอบแล้ว
เรียนด้วยกัน
ก็ในใจก็รู้สึกว่าเออรู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบไม่ได้เป็นภาพเหมือนที่เราเห็นในทีวีเ
เราก็รำคาญเขาอะจริง
เออ
ขา friendly เขาคุยสนุกสนาน
ๆใช่ อืม
คิดว่าเชิดตอนแรกใช่ไหม
เฮฮาเป็น อ่า
คิดว่าหยิ่งเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่า
คิดว่าหยิ่ง
เหมือนเป็นอะไรไม่รู้อะเหมือนเวลาเรามองใครเราจะหัวไม่หันน่ะเราจะมองแค่ตา
อืม
<laughs> จะเข้าใจไหม
เออใช่อ๋อม
เหมือนเชิดเชิดอ่ะ
เหมือนแบบว่า เหมือนชอบแต่ว่า
เออเหมือน
เออเอออ๋อมจริง
ไม่มีอะไรนะเมื่อย
เออลืมคิด
คอ
เออใช่ถ้าเธอเป็นคนที่เออ
เออ
น่าจะดุ
คุณดาด้าเข้าใจไหม
ถ้าไม่รู้จักกันจะคิด
ถ้าไม่ยิ้มอาจจะน่า
เพราะคนจะหมั่นนะ
ว่านางมันแบบว่า
ดุ
แม่เนาะอย่างนั้นแล้ว
ใช่
ใช่
คนจะหมั่นเรา
เป็น
อ่ะเออว่ะอ๋อม
ง่าย
มัน
เธอพูดถูกถ้าใครไม่รู้จักกับเธอจะต้องไม่ชอบเธอ
ไม่ชอบเพราะว่าแบบเอ้ยนี่ทำไมไม่หันหน้ามามองอะไรอย่างเงี้ย
ดีเพราะหน้า เวลาหน้าเฉยๆจะแบบว่าหน้าแบบไม่เหมือนกวนหาเรื่องคนตลอดอ่ะ
หน้าเขาหน้าเหมือนดุใช่ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีอะไรคือขี้เกียจหันคอเมื่อยคอ
เมื่อยขอ
<laughs>
เหมือนแบบว่าเรามองใครเราก็จะมองอย่างเงี้ย
มองห่างตา
มองหางตาแต่ไม่มีอะไรนะแต่แค่เป็นคน
เออ
character นั้น
อืม
เขาก็จะคงแบบเอ๊ะไม่เหมือนในละครเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเข้าใจแล้วครั้งแรกเขาเป็นอย่างนั้นรู้สึกยังไงแม่งยิงว่ะ
ก็ ตอนแรกคิดว่าเขาหยิ่งแต่
เขาคิด
อืม
พออยู่ในห้องเรียนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเขาก็
ว่าหยิ่ง
friendly มากเขาคุยกับทุกคนในห้องมีกี่คนเขาคุยทุกคนเลยนะ
อืม
เออ
คุยทุกคนจนแบบว่าอาจารย์ ว่าบ้างบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเออเขาก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราที่เห็น
อืม อืม
แล้วรู้สึกว่าเออเขาน่าคุยด้วยน่าคุยน่าเข้าหาอะไรอย่าง
ค่ะ
อ
อ่
เงี้ยครับ
ื
าแล้วเริ่มจีบยังไงตอนไหนอะคะพี่เอ
ม
มัน
หยอดไปเรื่อยๆ
ค่อยเออหยอดไปเรื่อยๆมั้งมันซึมไปเรื่อยๆครับมันซึมไปเรื่อยๆเพราะว่าจากที่แบบว่าโอ้โหเราก็ไม่กล้าเขาก็ระดับดาราเนอะเราก็
อืม
ดาราตอนนั้นโอ้โหนางไปแบบตัว
อืม
โอ
ดังเลย
ดัง
้
ใช่ตอนนั้น
เลย
แล้วไม่อยากจะรู้อย่างคือเมื่อก่อนเราจำได้ว่าคุณไออ๋อมเวลาไปไหนมาไหนมันจะต้องมีพ่อ
มีคุณพ่อ
เออขับ
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
รถให้เนาะ
ใช่ครับมีพ่อไป
แล้ว
ใช่มีคุณ
ด้วย
พ่อจะต้องเป็นคนขับรถพ่อจะต้องเป็น everything สำหรับนางเลย
พ่อ ใช่ ใช
เป็นพ่อเป็นผู้
ใช่ครับ
่
จัดการเลยเอาง่ายๆ
พ่อ
พ่อเป็น
เออ
เออ
ผู้จัดการเลยอยู่ด้วยกัน
พ่อคือพ่ออยู่ด้วยกันตลอด
ใช่
เวลาจริงๆนะ
ก็คือจากพ่อแล้วก็มาเป็นคุณสามีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่ครับ
เปลี่ยนไม้อย่างนั้นเลย
คือปุ๊บอย่างนี้เลย
อ่าฮะเออเออ
ใช่ปุ๊บอย่างนั้นเลยจ้ะ
อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช
วันที่มีสามีปุ๊บพ่อดีใจเลย
่
พ่อไม่ต้องขับรถไม่ต้องจัดแจง
หรือพ่อเสีย
<laughs>
ให้หมดแล้ว
สักแล้วพ่อไม่ห่วงหรอพี่แม่อ๋อม
พ่อส่งไม้ต่อพ่อห่วงพ่อเป็นคนห่วงอยู่แล้วค่ะเป็น
พ่อห่วงลูกสาว
ไม่ได้ห่วงดีกว่าเป็นห่วงดีกว่าเป็น
อืม
ฉันว่าห่วง
ห่วงเพราะเขามีลูกสาวคนเดียว
เขาว่าห่วง
ก็เป็นห่วงอะนิดนึง
เพราะว่าแบบว่าเขาไปคิดดูว่าลูกตื่นถ่ายละครเมื่อก่อนถ่ายละครกันไม่ได้ถ่ายสบายเหมือนทุกวันนี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้
ถ่ายละครกันที่คือถ่ายเช้าเช้า
ใช่
เธอคิดดูว่าพ่อไปด้วยทุกเช้าแล้วพ่อต้องตื่นนอนก่อนลูกอีก
ใช่
แต่พ่อเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายในกองถ่ายคือหมายความว่ามาส่งมารับแล้วก็อยู่ของเขา
อืม
ก็อยู่บริเวณกองนั่นแหละ
อะไรอย่างเงี้ยอยู่บริเวณอย่างนั้นไม่ได้มาแบบว่ามานั่งติดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ทุกคนก็รักคุณพ่อหมด
อ่าฮะ
จริง
ทุก
อืม
อ่า
กองอะไรอย่างเงี้ย
จนวันหนึ่ง เราบอกวันที่พ่อสนับสนุนไหมเราจะมีแฟนวันนั้นณวันนั้นที่แบบพ่อเขาติดตัวเรา
คุณพ่อเขาก็จะประมาณว่าแบบลูกสาวมีแฟนแต่ว่าขอดูหน่อยดิอะไรอย่างเงี้ย
เออว่าเป็น
อ่า
ว่าเป็น
ใคร
อ่า
ใคร เราก็ชวนเขาไปที่บ้าน
ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็เข้าบ้านโดยการที่เขาไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะแล้วก็
อ่า
ซื้อกับข้าว
<laughs>
เยอะเลย
อ่ะซื้อเยอะเลยแบบผักนู่นนี่นั่นเนื้อสัตว์ต่างๆนานากุ้งหอยปูปลาอะไรก็ว่าไปแล้วก็เดินเข้าไปสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เดินเข้าไปในครัวบ้าน
อ่า
ไปทำกับข้าวเหรอ
เรา ไปทำกับข้าวซึ่ง
ทำข้าวครับทำข้าว
ก็ทำมาแล้วก็เสิร์ฟมาเป็นแบบว่าเ
เลิศอ่ะผู้ชายคนนี้เลิศอ่ะ
เป็นจะ
หมือนเป็นภัตตาคารนะเธอ
อ๋อเหรอ
อ่า
เป็นจานๆเขาชอบทำกับข้าว
ชอบครับชอบมากครับชอบมาก
อ๋อ
แล้วคุณพ่อทานเขาก็นั่งใส่แว่นดำแล้วก็เก๊ก
คุณพ่อนิ่งๆ
น
เออพ่อิ่นิ่ง
งๆ
<laughs> พ่อนิ่งพ่อนิ่ง
ใส่แว่นดำแล้วก็นั่งกินไปแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกินเสร็จปุ๊บเขาก็แบบว่าพอเอกลับเขาบอกอ๋อมที่หลังบอก คุณเอเขาให้ทำเมนูนั้นหน่อยดิ
<laughs> แสดงว่าเริ่มถูกใจละ
แสดงว่าอร่อย
เออ
อ๋อเขาถูกทางนะเออทำมาถึงทำกับข้าวให้กินเลย
นี่ เขาเข้าถูกทางเขาเข้าถูกทาง ทำกับข้าวพออร่อยปุ๊บพ่อติดเลยไง ครั้งหน้ามา
วันหลังทำนะให้กินหน่อย
ขอทำเมนูนี้
เขียวหวานหน่อยเขียวหวาน
อ่า อ่
เขียว
หน่อยเออ
ไว้ประกายหน่อยสิ
า
เออ
อะไรอย่างนี้
มันก็เป็นว่า
เห็นไหมเขาถูกทางเนาะ
ค่ะ
20 กว่าปีทำยังไงให้ความรักมัน
20 กว่าปี
ไม่จืดจาง
ไม่จืดจางอะทำไง
ก็เหมือน
เคยทะเลาะกันบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
เออเห็นไหม
อืม
อ่า
แรกๆบ่อยแรกๆตอนคบกันแรกคือทุก
แรกๆบ่อย
สมัยแฟน
วัน
สมัยแฟน
สมัยแฟน
บ่อยครับ
บ่อย2 ปีนี่ทะเลาะกันแบบว่า เยอะอะทุกวันอะเกือบทุกวันอะ
อืม
ส่วนใหญ่
เอาง่าย
ด้วยอายุ
ทะเลาะเรื่องอะไรฮะ
ๆก็เมียสวยมากไง
<laughs>
แล้วก็จะแบบว่าเขาก็จะห่วงอะเป็นห่วงอะหวั่นไหวว่าเอ๊ะทำไมแฟนไม่กลับบ้านสักที
อ๋อ
ไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เป็นห่วงเป็นห่วง
ไม่หรอก เป็นห่วงเมื่อก่อนมัน จะมียุคหนึ่งที่เขาชอบแบบว่าแอบถ่ายดาราแบบ
อ๋อ
พัดลมอะไรเงี้ย
ปาปารัสซี่
ที่ภาพหลุดอะไรเงี้ยผมบอกเฮ้ยอ๋อมก้มระวังอะไรอย่างงี้ก็กลายเป็นแบบ
เขาก็ อะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกัน
อาจจะไปก้าวก่ายเขาเกินไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ไม่เชื่อใจหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ดีๆนะจากคู่รักที่แบบสวีทกันเหลือเกินกลายเป็นคู่รักใบ้หวยไปได้ไงวะ
เออเออจุดเริ่ม
เออ
จริงๆ
ต้นน่ะ
คือวันก่อน
พี่ไปล้วงอะไรนะพี่ไปล้วงอะไรนะ
น้องกระดิ่งอ่ะน้องกระดิ่งอ่ะ
วันก่อนหวยออกจะต้องมีคนพูดถึงไอ้แจ็คแฟนฉันหนึ่งแล้วก็มีคุณนายอ๋อมสกาวใจเนี่ยอีกหนึ่ง
ก็เวลาไม่รู้จะสิ้นเดือนหรือว่ากลางเดือนอ่ะก็จะเข้าไปดู
ไม่ คือไม่ได้อะไรหรอกหมายความว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าค่ะน้องกระดิ่งเงินกระดิ่ง
อืม
เออนั่นตัวกระดิ่งเงิน
ทอง
คืออะไรกันอย่างเงี้ย
กระดิ่งทองที่พี่เลี้ยงน่ะ
เขาเป็นแมลงชนิดหนึ่งเป็นแมลงชนิดหนึ่งคล้ายๆมอดแล้วเราก็เลี้ยงเขามาแบบโอ้โหเป็น10
อ๋อ
ปีแล้วเพราะว่าไปเอาเขามาจากบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านถ่ายละครซึ่งแบบบ้านนี้คือรวยมากแล้วเราก็เห็นที่บ้านเนี้ยเขาเลี้ยงอยู่ในครัวเนี่ยแหละแล้วก็เลยไปถามเจ้าของบ้านว่าตัวนี้คืออะไรคะเขาก็บอกว่าก็เป็นน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเอาก็ถามว่าเลี้ยงไปทำไมเขาก็บอ
ค่ะ เออ เออ
เออ
กว่าเพื่อแบบ หน้าที่การงานโชคลาภเงินทอง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อของเขาเราก็เลยบอกว่าขอซื้อต่อได้ไหมคะคืออยากรวยเหมือนเขาอะ
เอ
<laughs>
อ
แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ขายค่ะถ้าเกิดคุณอ๋อมอยากจะได้คุณอ๋อมต้องขโมยไปเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องขโมย
เออ
ขโมย
ขโมยก็เลย
ต้อง
อ๋อ
ก็ตัก
ขโมย
เหรอ
เราก็เลยตัก
เหรอพี่ตักเหรอ
ตักเราก็เลยตัก
ไปเลยเหรอ
ใช่ครับ
เราก็เลยขโมย
คือมันก็เหมือนกับมีต้นไม้เหมือนคนหนึ่งต้นไม้ที่บ้านคุณรวยปลูกอ่ะ
อืม
อ่า
ถ้าจะไปขอเขาขอไม่ได้ต้องขโมย
เขาไม่ให้
ต้องขโมย
หรือก็บอกว่า ปลาคาร์ฟอย่างเงี้ย
อืม
ปลาตัว
อ่าอ่า
อืม
มึงจะขโมยไงตัวเบลเลอร์จะเขาจับตักไงก็เมื่อกี้ไม่ออกว่าถ้าสมมติไปเอาของบ้านคนรวยจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความเชื่อเหมือนกัน
อืม อืม เออ อ่ะ
อืม
ก็จริงเงินก็จะต้องไปขอเขาเขาไม่ให้
ใช่
แต่ต้องมาขโมย
ไม่คือเขา
ขโมย
ไปเอง
บอกว่าเป็นความเชื่อ
มันถือเคสไงว่าเราไป
อืม
เป็นถือเคล็ดไปขอเขาเขาไม่ให้
ขอเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ให้หรอก
มันเป็นเคสว่าจะพูดว่าให้ไม่ได้
เป็นเคล็ดว่า ก็เลยต้องขโมยไปก็ขโมยไปแล้วก็เลี้ยงมาจนถึงวันนั้นแต่
กี่ปีแล้วตัวเอง
อ๋อ10 กว่าปีแล้วค่ะ
ว้าย
โอ้ย
ใช่10 กว่าปี
เขาโตขึ้นเรื่อยๆเหรอแม่
อูเขาโตขึ้นเรื่อยๆแต่เขาก็มีแบบว่าเสียชีวิต
ตามวงจรเขาครับ
ไปตามวงจรเขา
อ๋อแต่เขามีลูกเร็ว
ใช่มีลูกเร็วลูกเร็วครับ
เอามีลูก
ตอนแรกเลี้ยงโถเล็กๆก็ย้าย
โตเร็วโตเร็วครับ
ก็
ขยายเป็นโถ
ขยาย
ขยาย
ใหญ่
เร็ว
พันธุ์ไปใหญ่โตใช่
เออ
นั่นแหละก็แต่ก่อนนี่คือเหมือนกับว่าเราก็เรื่องแบบหน้าที่การงานนะไม่
เนี่ย
ไม่
ไม่ได้เรื่องตัวเลข
ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเลข
ไม่ได้ตัวเลขใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลข
ก็เกี่ยวกับเรื่องการงานในวงการเราเนี่ยแหละถูกต้อง
อะไร
ใช่
ไหมล่ะ
อย่างนั้นแหละมันก็ได้หน้าที่การงานแบบนั้น
อ่า
แล้วแม่มาเกี่ยวกับตัวเลขตอนไหนอะ
มาเกี่ยวตัวเลขตอนที่เหมือนกับตอนนั้นเราไลฟ์กับแฟนคลับแล้วแฟนคลับเขาเห็นว่าเราเลี้ยงโถ
ค่ะ
กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
นี้กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเขาบอกแม่แม่ใส่เลขลงไปในนั้นให้น้องคุยมาเพราะว่าหวยจะออกแล้วอะไรอย่างงี้เราก็เลยแบบว่างั้นก็ลอง
อ๋อ
เออ
ใส่ดู
แล้วมันคุยได้จริงๆเหรอ
อันนั้นก็คุยขึ้นมา
โอ๊ย
แล้ว
จริง
ก็ถ่ายรูปลง
คุยขึ้นมาเลยเหรอ
ๆใช่ครับ
ใช่
มันเหมือนเขาก็เดินแล้วก็ดันกระดาษ
ตอนใส่ลงไปอะครับ
เขาดันเขาดัน
อะเหรอ
แล้วเรา
อ๋อ
เขาดัน
คนเหรอคะหรือยังไงก่อน
ไม่คนค่ะคือใส่ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กลบแล้ว
ไม่
เออแล้วเดี๋ยวเขาจะดันเลขขึ้นมาเอง
เขาก็ เขาจะดันเลขขึ้นมาเองเราก็พอดันเลขเสร็จปุ๊บวันนั้นไลฟ์เหมือนกันแหละก็ถ่ายให้ดูคนก็ไป
ครับ
คอ
ไปตีกันเอาเอง
มเมนต์กันเองใช่ประมาณนี้ค่ะ
อ่า
กลายเป็นว่าตรง
แต่แปลว่าถูกงวดนั้นก็เลยเป็นที่มาของน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
แล้วก็ยาวเลยคนก็เรียกร้องว่ากลางเดือนสิ้นเดือนขอดูกระดิ่งเงินกระดิ่ง
ใช่ครับ
ขอดู
ทองหน่อย
อ๋อเหมือนกับมันจะดัน
หน่อย
มันดันขึ้นมาเอง
สมมติมันอยู่จนอยู่ใต้ดินถูกต้องไหมมันก็จะดัน่ขึ้น
ใช
ดันขึ้นมา
มาเอง
ใช่
ใช่ครับ
ว่าจะแล้วมันดันมาสามตัวจริงๆเหรอตัวเอง
บางทีก็หลายตัวค่ะ
บางทีก็หลายตัวแต่บางทีก็
วันนั้นอะวันนั้นเห็นอู้ดันทุกตัวเลย
เออเออ
ดันมาเยอะ
อะอะไร
เออ
มากสลับไม่ถูกค่ะ
บางทีก็หลายตัวแต่บางทีน้องไม่ดันขึ้นมาแต่ว่าน้องอยู่ขอบขอบข้าง
เออ
เออ
ๆอะไรอย่างนี้คนก็ไปเห็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้
งวดล่าสุดน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองดันยัง
ยัง
ยังครับ
ก็ต้องวันที่ 15
ค่ะยังต้องใกล้ๆใช่
สัก 13 14อะไรอย่างเงี้ยตัวเองเนาะ
ใช่ใกล้ๆใกล้ๆแบบนั้นแหละมันก็เป็นที่มาของน้องกระดิ่งเงินกระดิ่ง
ให้น้องดันขึ้นมาหน่อย
อ่า
ทอง
ก็กลายเป็นว่านอกจากของานด้วยก็คือเป็นเรื่องเลขด้วยอ่ะตอน
เนาะ
เออ
เนี้ย
อืม